สำหรับเสื้อตัวที่เห็นนะคะ ครูจะใช้ไหมเหลือๆจากการถักเสื้อนะคะ หลายๆสี เสื้อตัวที่เห็นนี้ครูจะใช้ไหมซัมเมอร์นะคะ จะเป็นพวกนี้ เผอิญว่าครูไปโรงงานแล้วก็ไปซื้อไหมมาเขาไม่แบ่งขาย มันก็เลยกลายเป็นลักษณะอย่างนี้ หรือใครไม่มี TS Summer จะใช้เป็น ด้ายของ Summer เบอร์ 20 ก็ได้ นะคะ เราจะเล่นที่สีกัน เก็บเศษด้ายที่เหลือมาถักเป็นเสื้อกันนะคะ สำหรับเข็มที่ใช้จะเป็นเบอร์ 3/0 4/0 แล้วแต่ถนัดนะคะว่าใครจะถนัดใช้ด้านไหน เสื้อตัวนี้เราจะถักด้านหน้าและด้านหลังเหมือนกัน ลักษณะของงานจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ครูถักให้ดูก่อนชิ้นหนึ่ง สีก็เล่นตามใจชอบเลย ว่าเราอยากจะได้สีไหนมากน้อยแค่ไหน ลักษณะ ของลายก็จะเป็น2ช่วง อันนี้จะเป็นลายช่วงที่1 อันนี้จะเป็นลายช่วงที่2เราจะทำแบบนี้ออกมา2ชิ้น โอ้ย อะไรร่วง เราจะทำแบบนี้ออกมา2ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เรามาดูการวัดขนาดไซส์เสื้อนะคะ ไซส์เสื้อตัวนี้มันจะเป็นเสื้อที่ใส่สบายๆแบบหลวมๆ ฉะนั้นเวลาเราถัก เสื้อมันก็จะต้องเป็นขนาดที่ค่อนข้างจะ เราจะบวกเพิ่มไปเยอะหน่อยนะคะ เราวัดรอบตัวแล้วบวกเพิ่มไปข้างละ2นิ้ว จะได้ลักษณะอย่างนี้ ให้เราบวกเพิ่มไปวัดรอบอกนะคะ วัดรอบอกแล้วบวกเพิ่มไปข้างละ2นิ้ว เราจะทำอย่างนี้2ชิ้น เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เราจะเริ่มต้นที่โซ่กันนะคะ สีก็เลือกตามใจชอบว่าเราอยากจะได้สีไหนเป็นสีแรก ความยาวครูได้บอกไปแล้วว่า ไม่ใช่ความยาวสิต้องบอกความกว้างใช่ไหม เราจะถักอันนี้เริ่มแรก อันนี้เป็นความกว้างเนาะความกว้างจากนี้ ครูได้บอกไปแล้วว่าให้วัด รอบอกบวกไปข้างละ2นิ้ว โดยการเริ่มต้นที่โซ่ ถักไปนะคะแล้วให้มันลงท้ายด้วย คู่ ให้มันลงท้ายด้วย2ด้วย6หรือด้วย8หรือด้วย0อะไรประมาณนี้นะ ถ้ารอบอกของคุณบวก2ข้างละ2นิ้วไปแล้วจะต้องถักประมาณ เท่าไหร่ดีอะ ยกตัวอย่างเท่าไหร่ดีเอาสักถ้าสมมติว่าจะต้องถักประมาณ200ก็ลงท้ายด้วย200หรือ220หรือ240ให้มันลงเป็นเลขคู่เข้าไว้นะคะเพราะไอ้ตรงช่วงขาเนี่ย มันจะเป็นคู่อ่ะมันจะข้ามไปเป็นคู่ นะถ้าเป็นเดี่ยวแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาว่ามันลงตัวไม่ได้ ถักไปนะคะให้ความยาวเป็นที่ต้องการแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน หลังจากที่เราถักได้จำนวนโซ่เป็นที่ต้องการแล้วนะคะให้เราใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้เป็นสัญลักษณ์ แล้วเราก็ทำโซ่ขึ้นไป4 1 2 3 4นะคะพัน2ครั้ง1 2พัน2ครั้งนะแล้วก็แทงลงมาตรง ที่เราจับไว้เป็นสัญลักษณ์ เอาออกทีละ2 1 2 3มันก็จะได้3ครั้ง นะคะพัน2ครั้ง แทงลงมาช่องต่อไป ทำเหมือนเดิม เอาออกทีละ2ครั้ง1 2 3ก็จะได้แบบนี้ เรากำลังจะทำแถวนี้นะคะ ทำเหมือนเดิม แทงลงมา ทำเหมือนเดิมนะคะเราจะทำอย่างนี้ไปจนสุดแถวเลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราจะเริ่มแถวนี้นะ ทำมานะคะเราจะเจอกันตอนที่เราจะสุดแถวแล้วเราจะขึ้นแถวใหม่ เมื่อเราถักมาสุดแถวนะคะ วิธีขึ้นแถวใหม่เราก็ขึ้นต้นด้วยโซ่4 1 2 3 4นะคะ หันหลังกลับ พัน2ครั้ง นะคะ แล้วก็ลงตรงนี้ มันจะมีช่องนี้นะคะ ช่องนี้เราไม่ลงเรามาลงช่องนี้ พัน2ครั้ง นะคะ แล้วก็ลงช่องถัดไป พัน2ครั้ง แล้วก็ลงช่องถัดไป เราจะทำอย่างนี้ไป เรื่อยๆนะคะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆวิธีสังเกตนะ เดี๋ยวครูจะบอกนิดนึงว่า เวลาเราทำแถวนี้นะคะ อันนี้เรากำลังเริ่มแถวนี้นะ คะ เรากำลังเริ่มแถวนี้ อันนี้เป็นแถวที่2เวลาเราทำนะคะ ให้เราสังเกตด้วยว่า ไอ้ขาเนี่ยจำนวนขาเนี่ยเราได้กี่ขา ถ้าเราได้ทั้งหมด สมมุตินะครูสมมุติว่าถ้าสมมติว่าเราได้ทั้งหมด120แถวที่2ก็ต้องเป็น120แถวที่3แถวที่4แถวที่5ถักเรื่อยๆไปก็ต้องจะอยู่ที่120นะคะ เพราะบางคนเวลาถักไปแล้วไม่สังเกตว่าเราถักแล้วมันบานออกหรือว่ามันงุ้มเข้านะคะ เพราะว่ามันจะอยู่ที่ตรงนี้ มันจะอยู่เวลาเราขึ้นแถว กับเวลาเราสุดปลายแถว ให้เราระวังนิดนึงนะคะ ขยันนับนิดนึงเสื้อเราจะได้ตรงๆสวยๆนะคะ ให้เราถักไป ให้เราถักแบบนี้ไป วิธีขึ้นแถวใหม่ครูก็สอนไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ให้เราถักไป 1 2 3 4 5 5 แถว แล้วเราจะมาเจอกันแถวที่6ซึ่งเป็นแถวดอกนะคะ ถักมานะคะ หลังจากที่เราถักมาได้5แถวแล้วนะคะ แถวต่อไปแถวที่6จะเป็นแถวนี้ นะคะ จะเป็นแถวลายตัวนี้ เราก็จะมาเริ่มกันที่โซ่4เหมือนเดิมนะคะ โซ่4 1 2 3 4นะคะ หันหลังกลับ พัน2ครั้งนะคะ ลองนับ1 1นี่นะคะ นับ2นี้ แทงลงไป พันควักขึ้นมา เอาออกทีละ2เหมือนเดิม นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้ว ให้เราพัน1ครั้ง แทงลงมา ตรงนี้ ควักขึ้นมา 1แล้วนะคะ พันอีก1ครั้งแทงลงไป พันควักขึ้นมานับ2พันอีก1ครั้งแทงลงมา พันควักขึ้นมานับ3พันอีก1ครั้งนะคะทำเหมือนเดิมนับ4เมื่อเราได้ครบ4แล้วให้พัน นะคะพันหัวเข็มควักด้ายไว้แล้วก็ดึง ออกให้หมดเลย เอาใหม่นะคะเอาใหม่เอาใหม่ เริ่มใหม่นะคะ พันแทงลงไปนับ1นับ2นับ3นับ4เราจะทำ4ครั้งทีนี้ก็พันด้ายดึงให้หมดมานี้ นะคะ พัน2ครั้ง2ครั้งนะคะ นับ1ช่อง2ช่องลงช่องที่2พันด้ายขึ้นมาแล้วก็ดึงออกทีละ2ทำขามันนั่นเอง ดึงออกทีละ2นะคะ ก็จะได้แบบนี้ ดูใหม่อีกครั้งนะคะ พันแทงลงมานี้ นับ1นับ2นับ3นับ4นะคะพันอีกครั้งหนึ่งดึงผ่านมาให้หมดเลย ได้แบบนี้ พัน2ครั้ง1 2ลงช่องที่2ทำเหมือนเดิม นับ1นับ2นับ3นับ4นะคะพันแล้วก็ดึงออกมาหมด พัน2ครั้ง1ช่องลงช่องที่2พันลงมานับ1นับ2นับ3นับ4นะคะ พันแล้วก็ดึงผ่านมา พัน2ครั้ง ลงช่องที่1ช่องที่2ลงช่องที่2นะ ก็จะได้แบบนี้ นะคะ เราจะทำอย่างนี้นะคะเราจะทำอย่างนี้มาสุดแถวเลยนะ เราจะมาเจอกันตรงที่เราจะจบแถวแล้วเราจะขึ้นแถวใหม่นะคะ เราจะมาจบแถวนี้ด้วยวิธีนี้นะคะ เราทำดอกมันขึ้นมานี้นะแล้วก็พัน2ครั้งนะคะอันนี้มันจะอยู่ที่ช่องสุดท้ายพอดีนะคะแทงลงไปพันขึ้นมา เอาออกทีละ2นับ1นับ2นับ3ก็จะได้แบบนี้ นะคะตัวนี้ ด้านนี้กับด้านนี้ก็จะเหมือนกันเห็นไหม มันจะมีขาหนึ่งที่ว่าเราไม่ได้ใส่ดอกบนหัวมันนะคะให้มันเหมือนกัน อันนี้กับอันนี้ จะจบเหมือนกันนะคะ คราวนี้แถวต่อไปมันก็จะกลายเป็นวนแถวนี้แล้ว นะคะมันจะวนแถวนี้นะคะ เราก็โซ่4 1 2 3 4นะคะ หันหลังกลับ พัน2ครั้ง แทงลงมาตรงนี้ช่องนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ คราวนี้นะคะเราก็พัน2ครั้งเหมือนเดิม เราจะแทงลงมาตรงนี้ตรงหัวมัน พันแล้วก็ลงเหมือนเดิมคราวนี้เราแทงตรงนี้นะคะตรงช่อง จะได้แบบนี้ แทงลงตรงหัวมัน เราจะได้1ขา นะคะแล้วก็แทงลงตรงนี้ จะได้แบบนี้ นะคะแถวนี้ก็จะเป็นแถวนี้ เวลาเราจะขึ้น ต้นแถวใหม่แล้วก็โซ่4นะคะแล้วเราก็ถักวนมาเรื่อยๆนะคะลายนี้มันไม่ยากครูเลยไม่ได้ต้องสอนละเอียดขนาดไหนนะคะเพราะว่าขนาดนี้มันก็ครูก็ถือว่ามันละเอียดแล้วเพราะว่ามันจะมีอยู่แค่ตรงนี้เอง นะ พอมาลงแถวนี้มันก็เริ่มวนมาตรงนี้แล้วนะคะให้เราถักวนไป กี่แถว1 2 3 4 5นะคะแล้วก็มาทำดอกนี้ เราจะเจอกันอีกทีตอนที่เราจะทำดอกนี้ใหม่ดีกว่า แถวนี้ธรรมดานะคะถักไป5แถวนะแล้วเดี๋ยวครูจะมาขึ้นดอก ตรงแถวดอกให้ดูใหม่นะคะถักวนมานะ เราถักจนจะมาจบแถวนี้แล้วนะคะเราก็จบแถวปกติ คราวนี้เราจะขึ้นแถวที่เป็นแถวดอกนี้นะคะเราก็ขึ้นโซ่4 1 2 3 4หันหลังกลับนะคะ พัน2ครั้ง ลงช่องนี้ช่องแรกนะคะลงช่องแรกนะ ทำหัวมัน นะคะ2พันแล้วก็แทงลงมา3 4แล้วก็ ดึงผ่านให้หมด นะคะ พัน2ครั้งนับ1 2ลงช่องที่2ตรงดอกมันตรงนี้นะคะ พัน แทงลงมานี้ พันควักขึ้นมา รอไว้1พันแทงลงมานี้พันควักขึ้นมา2พันแทงลงมานี้พันควักขึ้นมา3อีกครั้งหนึ่ง4เมื่อครบ4แล้วก็พันแล้วก็ดึงออกให้หมด จะได้แบบนี้ นะคะแล้วก็พัน2ครั้ง นับ1นับ2ลงช่องที่2จะได้แบบนี้ นะคะ อีกครั้งหนึ่งพันแทงลงมา นับ1นับ2นับ3นับ4นะคะแล้วก็ พัน ดึงออกมาให้หมด ก็จะได้แบบนี้ นะคะพัน2ครั้ง นับ1นับ2ลงช่องที่2สำหรับแถวดอกก็จะทำแบบนี้นะคะ <coughs> เราก็จะทำแบบนี้ ไปแถวหนึ่ง นะพอเราทำอย่างนี้เสร็จเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ช่วงของดอกนี้มันจะมีแค่2ลายคือลายนี้กับลายนี้ แล้วเราจะมาเจอกันอีกที เราจะมาเจอกันอีกทีตอนที่เราเปลี่ยนด้ายดีกว่า นะคะ เปลี่ยนด้ายนี้เปลี่ยนตามใจชอบนะว่าอยากจะเปลี่ยนด้ายเป็นแถวไหนนะคะ แต่ครูจะมาเจอพวกคุณอีกทีตอนที่เปลี่ยนด้าย หลังจากที่เราถัก ความยาวของสีได้เป็นที่ต้องการแล้ว เราจะเปลี่ยนด้ายนะคะ เราจะเปลี่ยนด้ายของครูก็จะเปลี่ยนง่ายๆจะใช้วิธีมัดเลยก็ได้ แต่ของครูจะใช้วิธีนี้นะคะ ครูจะเอาด้ายไว้ข้างหลังนี้ และอันนี้มันจะเป็นห่วงสุดท้ายใช่ไหมคะ ครูก็จะเกี่ยวมันมาเข้าห่วงนี้เลย แต่อย่าลืมทำตัวนี้ให้มันแน่นๆ ครูก็จะใช้วิธีนี้ นะคะแล้วก็โซ่สี่ 1 2 3 4แล้วก็ถักลงปกติ นะคะก็จะเห็นว่ามันจะมีตรงนี้ นะ ยังไงเพื่อ ความแน่นอนใจเราก็ ไม่อยากให้มันหลุดนะเนาะเราก็มัดตรงนี้เลยก็ได้นะคะเดี๋ยวครูถัก อีกขาหนึ่งก่อน จะได้เห็นชัดๆอันนี้ก็ลงก็ทำปกติไปเลยนะ เพียงแต่ว่าวิธีเปลี่ยนด้ายจะเปลี่ยนยังไงก็ได้จะใช้วิธีมัดก็ได้อย่างที่ครูเคยสอนไปแล้วหรือจะใช้วิธีเนี้ยที่ครูทำให้ดูเมื่อกี้ก็ได้นะคะ พอเราถักแล้ว เราก็ มัดมันอย่างนี้ก็ได้ มัดกันอีกทีนึง นะคะแล้วเดี๋ยวตรงนี้เราก็ซ่อนด้ายซะ อันนี้เราก็ถักปกติไปไอ้ตัวที่เหลือนี้เราก็ซ่อนด้าย แค่นี้มันก็เรียบร้อยแล้ว นะคะก็เห็นไหม จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้ คราวนี้เราก็ถักไปเลย นะคะเราก็ต่อแถวว่า ลายมันอยู่ที่ตรงนี้อยู่ที่ตรงขาพอถึงเวลา5แล้วก็ลายตัวนี้นะคะเราก็ถักไปจนให้ได้ความยาวเป็นที่ต้องการความยาวเป็นที่ต้องการก็หมายถึงความยาวระหว่าง รอบอกนะคะเดี๋ยวถักไปก่อนนะถักให้ได้ตรงนี้ก่อน นะคะเดี๋ยวครูจะใส่หุ่นให้ดู วิธีถักนะคะเราก็ถักสลับสี ตามต้องการเลย นะคะซึ่งลายของดอกก็จะมีอยู่2ลายก็จะเป็นลายนี้ อันที่1นะคะอันที่2ก็จะเป็นลายนี้ ถักสลับ สีตามที่ต้องการความยาวก็แล้วแต่เราอะนะคะว่าเราอยากได้ขนาดไหนเราอยากได้ประมาณ หน้าท้องหรืออยากได้ประมาณเลยมาช่วงสะโพกก็ได้นะคะแล้วแต่เรา จนมาถึงนี้เราถักจนมาถึง บริเวณหน้าอก นะให้มาถึงบริเวณหน้าอกนะคะ ถักเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามานะให้ถึงบริเวณหน้าอกเราทำอย่างนี้มา2ชิ้นเลยแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอน ตรงช่วงบ่านะคะ ตรงอันนี้เราจะทำ2ชิ้นเหมือนกันนะฉะนั้นว่าถักมาเลย2ชิ้นนะคะแล้วพอได้ รอบตรงหน้าอกแล้วว่าเราต้องการแค่นี้นะคะให้เราหยุดแล้วเดี๋ยวครูจะมาต่อ ตรงช่วงไหล่ให้ ถักมานะคะ2ชิ้นนะเหมือนกันเลย หลังจากที่เราทำสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้ความยาวของชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเป็นที่ต้องการแล้วนะคะทำเป็น2ชิ้นแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะเป็นขั้นตอนนี้ นะคะ จะเป็นขั้นตอนของการทำช่วงบ่า นะเราจะทำเหมือนกันเลยนะคะสำหรับเสื้อตัวนี้เราจะทำชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเหมือนกันเลย ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอน การทำช่วงบ่าช่วงนี้ นะคะอันนี้ครูทำไว้แล้ว ชิ้นหนึ่งชิ้นหน้าชิ้นหลังเหมือนกันนะ ทีนี้ครูจะมาสอนนะคะหลังจาก อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ให้เรานับจำนวน ให้เรานับจำนวน ให้เรานับจำนวนขามันนะคะตรงนี้ นะคะนับว่ามันมีทั้งหมดเท่าไหร่ เมื่อเรานับทั้งหมดแล้วให้เราหารด้วย4ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ มองเห็นไหมเนี่ย จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ พอเรานับได้แล้วได้จำนวนเท่าไหร่ ให้เราเอามาหารด้วย4สำหรับอันนี้ก็จะได้30นะคะ30เราก็จะมานับจาก ด้าน สุดเลยเข้ามา30อันนี้เราก็จะนับด้านนี้เข้ามา30เมื่อเรานับได้แล้วเราก็ทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ ใช้ด้ายต่างสีผูกไว้หรือใช้อะไรทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลย เราก็จะถักขึ้นปกตินะคะ ก็คือโซ่4พัน2ครั้ง แล้วก็ลง อันนี้จะทำปกติเลย ถักมาจนถึงจุดที่เรามาร์กไว้นะคะ เมื่อเราได้ครบจำนวนขาแล้วนะคะ ถึงจุดที่เราทำเครื่องหมายไว้แล้ว เราก็โซ่4แล้วก็กลับหลังหัน ทำเหมือนเดิม เราก็จะถักวนอย่างนี้นะคะ แต่ถักวนอย่างนี้เราต้องดูลายด้วย ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ นะคะ เราก็ถักวนแล้วต้องดูลายด้วยว่าพอถึงเวลาที่เราจะต้องทำลายดอกตัวนี้เราก็ต้องทำนะคะ แล้วก็ถักขึ้นไป ความยาวนี้เท่ากับช่วง บ่าของเราให้เราวัดดูนะคะว่า ความยาวของช่วงบ่าของเราเนี่ยเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 7-8 แถวนะคะ ถ้าไม่แน่ใจก็ลองถักดูแล้วก็ลองวัดกับตัวเองดูนะคะ เราจะทำอย่างนี้ทั้งสองข้าง นะ ก็จะเป็น2ชิ้นนะคะ ก็จะเป็นชิ้นหน้าชิ้นหลังเหมือนกันก็จะได้อย่างนี้2ชิ้น เราจะมาเจอกันตอนที่เราถักได้ครบ2ชิ้นแล้ว คือเราต่อช่วงบ่าเนี่ยได้ทั้งหมด2ชิ้นแล้วนะคะ แล้วเราจะมาดูขั้นตอนต่อไป ถักไปนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีอะไรยาก มันก็ถักปกติธรรมดานะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีหลังจากที่เราทำชิ้นหน้าชิ้นหลังเหมือนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ